สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม เจ้า แอล สามหกศูนย์แปด ครับ ขนาด สามสิบหก แรงม้านะครับ วันนี้ก็มากู้มันครับ หลังจากห่างหายคลิปไปหลายวันครับ วันนี้ก็ พอดี ว่างจากภารกิจแล้วครับเลยมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูครับ กู้มันนะครับ แถวบ้านผมก็จะเริ่ม กู้มันขายแล้วครับ เพราะว่า มันก็ปีนี้ถือว่าราคาดีนะครับ วันนี้ก็ จัดให้ดูเลยครับ ไร่ละสามร้อยห้าสิบนะครับ ค่าขุดนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ รายได้รถไถนี่ถือว่าดีมากนะครับต่อวันครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับหัวมัน ของผลผลิตชาวภาคอีสานเราครับ ก็ตัดพันธุ์ไว้ด้วยครับดูดิครับ เป็นกล่องเลยครับดูดิครับ ตัดพันธุ์เพื่อไว้ปลูกใหม่ครับพอดีฝนมาก็ เอาพันธุ์ไว้ปลูกต่อครับ เสียงท่อนี้ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ งวดก็ปีละแสนนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ วงเงินดาวก็อยู่ที่ประมาณเดือนละ วงเงินดาวก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่หมื่นนี่แหละครับผมเห็นบ้านผมก็ออกมาหลายคันนะครับ ส่งงวดก็อยู่ที่ประมาณปีละแสนนี่แหละครับ ดาวน้อยก็ผ่อนนานครับ ถ้าดาวเยอะก็ผ่อนแป๊บเดียวก็หมดครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ดูดิครับ ขนาดสามสิบหกแรงม้าก็ถือว่าเป็นรถรุ่นเล็กนะครับ แต่ว่าคล่องตัวนะครับ
ว่ามันใหญ่วะ
ขึ้นดีอยู่นะครับ แรงดีใช้ได้เลยครับ นี่แหละครับ
ไฟต้นไม่ลม แค่แค่เงามัน
ครับ
ไปจับเงาดินขึ้นเลย
ไร่ละ สามร้อยห้าสิบนะครับ ค่ากู้นะครับ กู้มันครับ วันนี้ก็เจ็ดไร่ครับ เจ็ดไร่ก็ไม่ถึงครึ่งวันนะครับ เพราะว่ามาตอนสายๆครับ ก็ถือว่า เป็นรายได้อีกแบบหนึ่งครับ สำหรับชาวเกษตรกรเราครับที่อยากออกรถครับ รถรุ่นนี้ก็งานนาก็ได้ครับงานไร่ก็ได้ครับ ใช้ได้เลยนะครับงานไร่ครับ ถือว่า คล่องตัวได้ คล่องตัวมากๆครับ ค่าเชื้อเพลิงก็รุ่นนี้ทำทั้งวันก็วันละยี่สิบลิตรนะครับ วันละห้าร้อยครับจบเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เงินห้าร้อยก็อยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดลิตรนี่แหละครับ ไม่ถึงยี่สิบลิตรนะครับ แต่ว่าก็ทำได้ทั้งวันเหมือนกันครับ มันนี่ยังไม่ทันได้ถึงปีนะครับ นี่แหละครับ ข้อดีของการปลูกมันก็ ไม่ได้ซื้อพันธุ์นะครับก็ตัดเอาของตัวเองต่อเลยครับ ก็แถวบ้านผมก็ ไม่ค่อยได้ซื้อครับก็ขอกันเอาครับ ส่วนใหญ่นะครับ ลำมันครับจะไม่ค่อยได้ซื้อกันครับ ดูดิครับก็ถือว่าขึ้นดีอยู่นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ใช้คนมาเก็บครับ ก็เอาไปขายที่ร้านต่อครับ ตันละ สองพัน สองร้อยห้าสิบ นี่แหละครับ อยู่ที่ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าราคาดีใช้ได้อยู่นะครับตันละ สองพัน กว่าบาทครับ ปีนี้คน ทำมันทำอ้อยก็ ถือว่าได้ราคาหมดนะครับปีนี้ ท่อซิ่งครับ คันนี้ก็เคยให้ถ่ายให้ดูรอบก่อนแล้วครับตอนตอนทำนาครับ มันยังไม่ทันได้ถึงปีนะครับ หัวมันก็ถือว่า ใหญ่บ้างเล็กบ้างครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับก็ คิดถึงอยู่นะครับก็พยายาม หาคลิปให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูครับ ผมว่าน่าจะโลสามครับ นี่แหละครับ ก็ถือว่าคล่องตัวมากครับ ใช้ได้เลยนะครับ รถรุ่นนี้ครับ แรงดีใช้ได้ครับ นู่นแล้วครับมาแต่นู่นเลยครับ ก็จะได้หลายตันอยู่นะผมว่า ก็หัวก็เล็กบ้างใหญ่บ้างครับเป็นเรื่องธรรมดาครับดูดิครับ ก็ ผสมกันไปครับ เอาใจเกษตรกรเราครับ ที่อยากทำไร่ครับ สุดจัดเลยวันนี้ ก็นานๆทีได้เจอรถเล็กครับขุดมันครับ ส่วนใหญ่ผมเห็นแต่รถใหญ่นะครับ รุ่นนี้รุ่น L ก็ถือว่าขุดได้สบายนะครับ ใหญ่ดีอยู่นะครับ หัวใหญ่ก็ใหญ่ครับหัวเล็กก็เล็กครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ ดูดิครับ พันธุ์ก็ถือว่าไว้ปลูกใหม่ก็ใหญ่ดีนะครับพันธุ์ ก็มี เอฟ ซี ถามเข้ามาหลายท่านอยู่นะครับ ว่ารถทำไม ออกคันมาพร้อมกันทำไมงวดแตกแตกต่างกันครับ ก็มี เอฟ ซี ถามเข้ามาหลายท่านอยู่ครับ ว่ารถขนาดเดียวกันทำไมงวดแตกต่างกันครับ ก็ผมก็จะบอกได้เลยครับว่า อยู่ที่เงินดาวครับ บางคันนี่ดาวน้อยก็งวดจะแพงนะครับ บางคันก็ดาวเยอะครับงวดก็จะถูกกว่ากันครับถูกลงครับ ถูกลงกว่ากันเยอะครับ ก็ถามเข้ามาบ่อยอยู่นะครับว่าคันนี้ทำไมส่งงวดไม่เท่ากันก็ อยู่ที่เงินดาวครับเงินดาวของเราครับ อย่างรถรุ่นนี้ ก็เปรียบเทียบให้ฟังนิดหน่อยนะครับ ถ้าดาวแค่สองสามหมื่นก็งวดปีละแสนนะครับ ถ้าดาวเป็นแสนก็งวดก็จะแค่เจ็ดแปดหมื่นนี่แหละครับ ไม่ถึงแสนนะครับ อยู่ที่เงินดาวของเราครับ สำหรับรถ ทุกรุ่นแหละครับ และมีงวดรายเดือนทุกรุ่นครับอยู่ที่เราจะเรียกเอาหรือไม่เรียกเอาครับ ถ้าส่วนใหญ่คูโบต้างวดย่อยถ้าเป็นรุ่น เอ็ม ขึ้นไปก็ เดือนละ สามพัน นะครับไม่ใช่ธรรมดาครับ และมีงวดรายปีด้วยครับ อย่างคันนี้ก็ น่าจะหมดงวดแล้วครับรถคุณพ่อเทนครับ นี่นะครับ แกก็มีรถเกี่ยวด้วยครับ
หาตั้งไว้ใหญ่แค่ไหน
ดูดิครับ แรงดีใช้ได้เลยนะครับ สำหรับ L สามหกศูนย์แปด ครับ ก็จะสั่นนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากัน นี่แหละครับ ก็ค่ากู้มันก็จะแพงกว่า ค่าไถนิดหน่อยนะครับไร่ละสามร้อยห้าสิบครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ